ครับ สวัสดีตอนเย็นนะครับ จากเมืองโลซานนะครับ ประเทศสวิตเซอร์แลนด์นะครับ ที่เห็นอยู่ข้างหน้านะครับ เป็นมหาวิหารนะครับ หรือก็ว่า cathédrale นะครับ ของเมืองโลซานนะครับ ที่เมืองโลซานนะครับ ก็จะมีพื้นที่สูงและต่ำ แตกต่างกันไปนะครับ ถนนเส้นเดียวกัน แต่ว่าจะมีในส่วนโซนสูงแล้วก็ต่ำนะครับ ดังนั้นเวลาขึ้นรถไฟใต้ดินนะครับ ถึงแม้ว่าเป็นรถไฟใต้ดินก็ตาม ก็คือว่าเขาจะ ต้อง บางสถานีนะครับ ไม่สามารถจะขึ้นได้ ด้วย บันไดนะครับ เราไม่สามารถเข้าถึงสถานีโดยตรงได้บันไดต้องอาศัยลิฟต์นะครับ ในการขึ้นนะครับ อย่างตรงนี้เป็นสถานีสถานีหนึ่งนะครับ ชื่อเขียนขึ้นว่าเมโทรนะครับ ต้องใช้ลิฟต์นะครับ ผมจะให้ดูนะครับ นี่นะครับ เป็นสถานีเมโทร ก็คือจะต้องลงลิฟต์ไปเท่านั้นนะครับ หาบันไดแถวนี้ไม่มีนะครับ ผมมองลงไปข้างล่าง ข้างล่าง สถานีไม่ได้อยู่ใต้ดินเลยนะครับ จะอยู่ระหว่างทาง เห็นไหมครับ อันนี้เป็นราง นี่นะครับ เป็นรางนะครับ ที่อยู่ระหว่างถนนช่องว่างนะครับ ไม่ได้อยู่ใต้ดินนะครับ แต่ว่าจะลงไปใต้ดินเหมือนกัน ก็เรียกว่าเมโทรนะครับ ก็ นี่นะครับ เราต้องลง ด้วยลิฟต์เท่านั้นนะครับ นี่เป็นชื่อสถานีนะครับ แล้วผู้คนก็จะออกมาด้วยลิฟต์เท่านั้นนะครับ ก็จะเข้า สู่สถานีไม่ได้จากข้างล่างขึ้นมาข้างบนได้นะครับ แต่ว่าจากข้างบนนะครับ <laughs> ลงไปข้างล่างไม่มีทางลงนอกจาก ทางลิฟต์อย่างเดียวเท่านั้น แล้วก็เมโทรจะเป็นสองฝั่งนะครับ ถ้าจะไปฝั่งนี้ก็ต้องดูปลายทางให้ดีนะครับ เพราะว่าพอลงไปแล้วไม่สามารถออกมาได้ต้องขึ้นลิฟต์กลับออกมาเหมือนเดิมนะครับ หรือว่าลงไปชั้นล่างเลยนะครับ ก็มีฝั่งตรงข้ามนะครับ ปัก นะครับ เป็นฝั่งตรงข้ามก็คือว่าจะไปอีก direction หนึ่งนะครับ la direction นะครับ ไปอีกฝั่งหนึ่งนะครับ ก็คือต้องข้ามฝั่งตรงข้าม ข้ามถนนก็ต้องรอสัญญาณไฟดีนะครับ นี่นะครับ direction Croisette นะครับ direction Croisette แล้วก็ข้างหน้าจะเป็น direction Ouchy Olympique นะครับ ก็ต้องรอขึ้น รอสัญญาณไฟนะครับ แล้วก็ไปลง ลิฟต์เพื่อที่จะไปในตัวสถานีนะครับ เดี๋ยวรอสัญญาณไฟสักครู่นะครับ แล้วเดี๋ยวเราค่อยข้ามถนนกัน มีตำรวจอยู่ข้างๆด้วยนะครับ ต้อง เคารพกฎด้วยนะครับ ปกติก็ต้องเคารพอยู่แล้วนะครับ เพื่อความปลอดภัยในชีวิตนะครับ ช่วงนี้เป็นช่วง ต้นฤดูใบไม้ผลินะครับมีเสียงแล้วสัญญาณข้ามถนน ไปนะครับ เดี๋ยวเราจะไปขึ้นลิฟต์กัน ตอนนี้ยังต้องใส่หน้ากากอยู่นะครับ นี่นะครับลิฟต์สำหรับที่จะขึ้นสถานีรถไฟ
Je te jure. Ah oui, mais je suis débile aussi en mettant juste le pied. C'est pas à quoi je m'attendais.
ไม่กี่วินาทีนะครับเราก็มาถึง ชานชาลานะครับของสายรถไฟใต้ดินนะครับ ซึ่งก็ไม่ได้อยู่ใต้ดินไปทีเดียวนะครับเห็นว่าเมโทร สถานีอยู่แค่ สายเดียวนะครับอีก1 นาทีรถจะเข้าชานชาลานะครับ เมโทรที่ เมืองโลซานประเทศสวิตเซอร์แลนด์ไม่มีคนขับนะครับทุกอย่างเป็นระบบอัตโนมัติหมดเลยนะครับ ไฟเข้าชานชาลาแล้วนะครับเดี๋ยวผมจะ เข้าไปในเมโทรกันเดี๋ยวคนจะเยอะนะครับเดี๋ยวผมต้องขออนุญาตลาก่อนนะครับแล้วเดี๋ยวค่อยเจอกันนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ